สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รู้สึกวันนี้มาซึมๆเลยเนาะ
ครับ
คงทราบผลเลือดจากแพทย์แล้วเนาะ
ครับทราบแล้วครับ
ดูทั้งคู่คง ไหวไหมคะ
ครับไหว
ไหวเนาะ
ครับ
คุณพ่อเข้มแข็งดี คุณแม่ดู รู้ผลแล้วรู้สึก เสียใจเนาะ
พ่อลูกเราเป็นน้องพ่อ
ถือให้นะ ทั้งคู่คงรู้สึกเสียใจกับผลเลือดที่คุณหมอแจ้งมาเนาะ พี่เข้าใจค่ะ หลายคนที่มาฟังผลเลือดแล้วแล้วรู้ว่าลูกเป็นดาว ก็คงรู้สึกเช่นนี้เนาะ แต่พี่เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทั้งคู่เนาะ เข้มแข็งค่ะ เนาะ ต้องผ่านเหตุการณ์ที่ครั้งนี้ไปได้ คุณพ่ออยากปลอบอะไรคุณแม่ไหมคะ
ไม่เป็นไร ในเมื่อ เขาให้ลูกเรามาเกิดแล้ว ลูกเราต้องได้เกิด
เนี่ยเป็นลูกเราเนาะพ่อเนาะ
ยังไงลูกเราก็ต้องได้เกิด
คุณพ่อรักลูกมากเลยนะ
ครับก็ รอคอยมา10 ปีแล้วครับ
พี่เป็นท้องแรกของหนูเลยนะเนี่ย
พี่เข้าใจค่ะ และรอมานานด้วยนะ อย่างที่บอกอะค่ะ เขาเกิดมาเป็นลูกเราแล้วเนาะ
ไม่ว่าจะยังไงหนูก็ หนูเตรียมความพร้อมตั้งแต่หนูรู้ว่าหนูท้องแล้วว่าหนูจะ เป็นแม่ที่ดีแล้วหนูจะเลี้ยงดูเขาได้ดี
คุณเป็นคุณแม่ที่ดีเลยค่ะ
ไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรก็ตามที่ มันจะผ่านไปได้นะพ่อนะ
ไม่เป็นไร เราก็คิดไว้อยู่แล้วว่า ไม่ว่าผลออกมาเป็นยังไง เราก็จะเลี้ยงลูกคนนี้ให้ดีที่สุด
ดูคุณพ่อเชื่อมั่นเนาะว่าเราจะผ่านพ้นครั้งนี้ไปได้ค่ะคุณแม่ แล้วคุณพ่อก็บอกว่า เขาจะเลี้ยงลูกคนนี้ให้ดีที่สุด คุณแม่ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างอะ
ดีที่เขา อยู่เคียงข้างหนูค่ะ ทุกครั้งที่มาฝากท้อง
อืม
ทุกครั้งที่หนูท้อ
อืมค่ะ
เขาจะเป็นกำลังใจสำคัญ
ค่ะ
ให้กำลังใจเสมอค่ะ
อืม
แม้ณตอนนี้วินาทีเนี้ย มันยืนยันแล้วอะค่ะ ว่าลูกหนูเป็นอะ
อืมค่ะ ก็อย่าง
มันเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วที่มันยืนยันว่าลูกหนูเป็นดาวแน่นอน
อืมใช่ค่ะ
เขาก็ยังอยู่เคียงข้างหนูแล้วก็ ให้กำลังใจหนูอะ
อืม คุณมีสามีที่ดีเลยนะ ให้กำลังใจและเคียงข้างคุณตลอดณวันนี้อย่างที่คุณบอก วินาทีนี้เขาก็ยังเป็นกำลังใจให้คุณ อืม
ไม่เป็นไร
พี่เชื่อว่าตรงเนี้ย คุณจะผ่านพ้น สิ่งที่คุณคิดว่าแย่ที่สุดในตอนนี้ ไปได้ด้วยดีค่ะ
ทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอ
อืม
ถึง ลูกเราเป็นเด็กดาวเขาอาจจะมีสติปัญญาไม่ ฉลาดเหมือนเด็กคนอื่น แต่เราก็จะมีลูกที่เป็นเด็กดี มีความใส่ซื่อบริสุทธิ์
อืม
มีความจริงใจ เพราะตั้งแต่ โตมาก็ยังไม่เคยเห็นเด็กดาวคนไหน เกเรจนต้องติดคุกเลยสักคน
อืม
เราก็จะได้ลูกที่ มีแต่ความจริงใจมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความรักให้คนอื่น ซึ่งมันจะเป็นพื้นฐานของมนุษย์ ที่ควรจะเป็น
อืม ฟังคุณพ่อแล้วดูคุณพ่อเข้าใจนะ เข้าใจเลยว่า เด็กดาวก็ไม่ใช่แย่เสมอไปเนาะ ก็มองในด้านดี ที่เด็กดาว มีจิตใจที่ดีนะคะ คุณแม่ล่ะคะ มองเหมือนคุณพ่อไหมคะ
ค่ะ
อืม
เหมือนกันค่ะ
อืม ครั้งนี้ถึงแม้ผลการตรวจเลือด ลูกเราเป็นดาวแล้วถ้าเรามองในด้านดีของเขา เราคิดว่าเราเดินต่อไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
อืมดีค่ะตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ยืนยันเลยว่า เราจะเดินด้วยกันทั้งคู่เนาะ ในการดูแล
ครับ
ลูกเรา
ยังไงลูกผมต้องได้เกิดมาครับ
ดีมากนะคะตรงนี้ ในส่วนที่ในเรื่องของการตัดสินใจว่า ลูกเราต้องได้เกิดมาคุณพ่อคิดยังไงคะตรงนี้
ก็
เขาส่งมาให้หนูแล้วค่ะ
อืม
เขาส่งมาให้หนูแล้ว แล้วหนูเชื่อมั่นว่าเขา ก็พร้อมที่จะมาเกิดเป็นลูกที่ดีของหนูค่ะ
อืม
ยังไงหนูก็จะ เลี้ยงเขาดูแลเขา
อืม คือทั้งคู่
ให้ดีที่สุดค่ะ
เลยใช่ไหมคะที่คิดเช่นนั้นว่า
ค่ะ
เหมือนสิ่งที่ส่งเป็นของขวัญมาให้เราแล้ว
ค่ะ
พร้อมที่จะมาเป็นลูกเราแล้ว
ค่ะ
ครับ
เราจะดูแลเขาให้ดีที่สุด
ค่ะ
ถ้ามองตรงนี้แล้ว ทั้งคู่คิดว่าจะตั้งครรภ์ต่อ
ครับ
ค่ะ
อืม
แน่นอนเลยค่ะ
แน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วคิดไหมคะว่ามีทางอื่นไหมนอกจากตั้งครรภ์ต่อ คุณหมอว่ายังไงบ้างคะ
คือเขาก็สอบถามว่า
อืม
เรารับสภาพได้ไหมถ้าลูกเราคลอดมาเป็นเด็กดาวแล้วเราต้องเลี้ยงดูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่าใช้จ่ายต่างๆในการดูแลเด็กดาวแล้วก็ การดูแลเด็กดาวเนี่ย ต้องเป็นพ่อแม่ที่ เหนื่อยกว่าพ่อแม่ทั่วไป
อืม
แต่ไม่ว่าปัญหาต่างๆที่มันมี1 2 3 4ข้างหน้า ยังไงหนูก็ เอาไว้แน่นอนค่ะ
อืม
เราอาจจะเหนื่อยกว่าพ่อแม่ ปกติทั่วไปบ้างนะครับแต่มันก็จะเป็นการพิสูจน์ ความเป็นพ่อเป็นแม่
อืม
และเป็นการพิสูจน์ความเป็นมนุษย์
ฟังตรงนี้แล้วนะคะ น่าชื่นชมจริงๆนะคะ คุณรักลูกและพร้อมที่จะดูแลเขา นะคะ
ครับ
เป็นพ่อแม่ที่ดี
เป็น พ่อแม่ธรรมดามันง่ายเกินไป
อืม คุณพ่อก็ยังคิดในแง่ดีเนาะเป็น
เราเป็น พ่อแม่ พ่อแม่พิเศษ
อืมค่ะ ดีค่ะ ดูคุณแม่ดีขึ้นเนาะ
ค่ะ
คุณพ่อเข้มแข็ง
ครับ
ที่จะเป็นกำลังใจให้คุณแม่เสมอนะคะ
ค่ะ
จุดตรงนี้ และเป็นพ่อแม่คนพิเศษอย่างที่คุณบอก เนาะ คุณพ่อคุณแม่คง ต้องเหนื่อยแต่ในความเหนื่อยนั้นคุณพ่อคุณแม่คิดว่าเป็นยังไงคะ
ในความเหนื่อย
เหนื่อย มันก็มีความสุข
แต่เราก็มีความสุขที่เรา
อืม
ได้ให้เขาเกิดมา
อืม มีความสุขนะคะถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยเนาะ
ค่ะ
ที่ยินดีให้เขาเกิดมาเป็นลูกเรา
ค่ะ
ค่ะ ดิฉันเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ ที่จะเดินผ่านครั้งนี้ไปด้วยดีเนาะ
ค่ะ
ครับ
ในเมื่อเราตั้งใจเป็นพ่อแม่ที่ดีแล้วเนี่ย พี่เชื่อเลยว่าลูกในท้องคุณเนี่ย จะรับรู้ถึงความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาในขณะนี้ได้เลย
ครับ
หนูเชื่อนะคะว่า ลูกเขาก็รับรู้ถึงความรักที่หนูมีให้เขา
ค่ะ ดิฉันก็เชื่อเช่นนั้นเช่นกัน
ค่ะ
เพราะคุณมาด้วยกันทั้งคู่ตลอด แล้วคุณก็ตั้งใจแล้วว่ายังไงก็ต้องให้เขาเกิด คือความตั้งใจที่คุณจะเป็นแม่นั่นเอง หรือจะเป็นคุณพ่อด้วย ที่จะพร้อมจะดูแลลูกคนนี้ ถึงแม้ลูกจะไม่ได้มีโอกาสปกติเหมือนคนอื่นเขา แต่คุณก็สามารถเป็นคุณพ่อคุณแม่คนพิเศษอย่างที่ คุณ ได้เคยตั้งใจไว้เนาะ ตรงนี้ดิฉันคิดว่าหลายคนเนาะ อาจจะได้ไม่ตัดสินใจ ในเรื่องของการตั้งครรภ์ต่อ หรืออาจจะตัดสินใจในเรื่องของ การจะยุติไหมนะคะ ตรงนี้ดิฉันเห็นความตั้งใจคุณสูงเลยในเรื่องของการตั้งครรภ์ต่อครั้งนี้ งั้นเรามามองดูไหมคะว่าเอ๊ะแล้วเราตั้งครรภ์ต่อแล้วเราจะเจออะไรบ้าง
อืมครับ
คุณคิดว่าจะเจออะไรได้บ้างคะ
ก็
ถ้าเราตั้งครรภ์ต่อจนกระทั่งลูกคลอดลูกมาเป็นเด็กดาว คุณคิดมองภาพอนาคตข้างหน้าที่จะมีเด็กคนหนึ่ง ที่หน้าตาที่เราคิดว่า เขาไร้เดียงสา น่ารักใสซื่อและบริสุทธิ์ และมีความรักให้คนอื่น ไม่ได้เป็นปัญหาสังคม คุณมองภาพนั้นยังไงต่อคะ
อืม แต่ที่ห่วงจริงๆก็คือไม่ได้ห่วงว่าลูกจะเป็น เด็กดาวเท่ากับ เกิดภาวะแทรกซ้อนของเด็กเนี่ยครับ
อย่างที่เราคุยกันไว้
กลัวกลัวภาวะแทรกซ้อนมากกว่า
ค่ะ ตอนนี้คุณกังวลดังนั้นมากกว่า
ครับ
คือกลัวจะเป็นโรคต่างๆ เช่นที่เราคุยกันไว้ใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงนั้นไม่น่าจะเป็นปัญหาค่ะ ถ้าเราแรกเกิดแล้วเนี่ย เราก็สามารถส่งตรวจได้เลย ไม่ว่าจะเป็น หัวใจแต่กำเนิด ภาวะพร่องไทรอยด์หรือกล้ามเนื้ออ่อนแรง โรคพวกนี้มีทางรักษาค่ะ เนาะ
อืม
สามารถดูแลรักษาได้ให้เขา มีชีวิตได้ ในเรื่องโรคหัวใจเราก็สามารถที่รักษาเขาได้ นะคะเด็กทั่วไปที่ไม่ได้เป็นเด็กดาวเนี่ยก็มีโอกาสเป็น
อืม
แต่น้อยกว่าลูกเราเท่านั้นเอง
ครับ
ในเรื่องของไทรอยด์พร่องไทรอยด์เนี่ยก็ไม่น่าห่วง เพราะว่าถ้าตรวจเจอเนี่ยเราเจาะเลือดแรกเกิดเลยค่ะ
อืม
ก็สามารถรักษาได้เลย แต่มีการตรวจต่อเนื่องต่อไปเท่านั้นเองเนาะ
อืมครับ
ในเรื่องความกังวลในใจเรื่อง กล้ามเนื้อเขาไม่แข็งแรงเหมือนเด็กทั่วไป ตรงนี้เขาก็จะมีนักกิจกรรมบำบัด ตรงนี้ ถ้าฟังแล้วเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ทั้งคู่คงเตรียมใจไว้แล้วล่ะ ว่าจะดูแลลูกยังไง พี่เชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ
ครับ
ง่ายขึ้นหน่อยเนาะ ดูแล้วรู้สึกดีขึ้นแล้วเนาะ
ค่ะ
คิดว่าเราตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะเป็นแม่เขา ว่าเราจะเป็นพ่อเขา แล้วคุณพร้อมเสมอที่จะให้เขาเกิดมา พี่เชื่อว่าพลังของความเป็นพ่อเป็นแม่คุณ จะช่วยให้คุณดูแลลูกและอยู่ในสังคมได้อย่างดีเลย พี่เชื่อเช่นนั้นค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อมั่นในตัวเราเองว่า เราจะทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
ค่ะ คุณพ่อล่ะคะ
ได้ครับ พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วครับ
ค่ะ คุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีนะคะ ลูกคุณเกิดมา มีคุณพ่อคุณแม่เช่นนี้ เขาคงรู้สึกภูมิใจในความเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณอย่างมาก
ครับ
อันนี้ เนาะ ความเสียใจตรงนี้ ต้องใช้เวลาเนาะ
ค่ะ
ใช้เวลาดูแลให้กำลังใจกัน กลับไปบ้าน อาจจะทำใจไม่ได้ซะเลยทีเดียว ต้องค่อยๆมองด้านที่ดี สิ่งที่เราเลือกนะคะ ว่าที่เราเลือกนั้นดีสำหรับเราแล้ว คุณแม่ก็จะผ่านพ้นตรงนี้ ไปได้ และสามารถดูแลลูกได้ จนเขาอยู่ มีชีวิต คล้ายคนอื่น อยู่ในสังคมได้เช่นกัน ต้องช่วยกันเนาะ พี่เชื่อว่าทั้งคู่ รักกันมากอยู่แล้ว มีลูกอีกคนก็จะเป็น สิ่งที่ผูกพัน ดูแลกันมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นคุณพ่อที่เหนือคุณพ่อคนอื่น เป็นคุณแม่ที่เหนือคุณแม่คนอื่น ทั่วไปเนาะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้มีอะไรที่อยากจะพูดคุยอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ดีขึ้นนะ
ครับ
ค่ะ ดิฉันเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับ
นะคะ ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรวันนี้ก็คงจะได้ไปพักผ่อนเนาะ กลับบ้านเนาะ และสบายใจในสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่ เราก็ทำ ก็จะดีขึ้นเนาะ
ครับ
ค่ะ ดิฉันเชื่อว่าคุณทำได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ เรียบร้อยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปห้องไหนต่อไหมคะเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วค่ะ
ค่ะงั้นวันนี้ก็เดี๋ยว
ค่ะ
ตรงนี้เอาแฟ้มเนี่ยนะคะ แล้วก็อันนี้สมุดนั่น เดี๋ยวอันนี้แฟ้มพี่เก็บไปเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ นั่นผลเลือดเดี๋ยวพี่จะไปเก็บไว้ตรงนี้ได้เลย แล้วน้องเอาสมุดนี้กลับบ้านได้เลยนะคะ
อืม
นัดครั้งหน้านะคะ เขาเขียนนัดไว้ให้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ว่าครั้งหน้าเนี่ยมาเมื่อไหร่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพอมาคลอดแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาตามดิฉันไปเยี่ยมนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนั้นนะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ช่วยไปดูแลนะคะ
ค่ะ
ว่าเราต้องทำยังไงต่อ หลังจากนี้ลูกเกิดมาแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปช่วยกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ